ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาตัดทุเรียนนะครับให้เพื่อนๆ FC ตามสัญญานะครับที่ทำคลิปเกี่ยวกับหัวข้อแจกทุเรียนฟรี4รางวัลนะครับที่มีการคอมเมนต์และข้อถูกใจมากที่สุดนะครับตอนนี้ก็ผมไล่ชื่อผู้นะครับได้รับรางวัลนะครับประมาณ4ท่านแล้วครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ อายุประมาณ5ปีครับผม ต้นนี้ก็ได้ตัดไปหลายลูกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือเฉพาะของเพื่อนๆนะครับที่ได้รับรางวัลครับผม โอเคครับลูกนี้น่าจะแก่จัดครับผม โอเค ลูกนี้ครับ โอเคครับผม ตัดยาก โอเคให้ดูเห็นยัง ครับผมสวัสดีครับครับตามคำที่ว่าได้รับปากเพื่อนๆ FC นะครับว่าจะทำคลิปแล้วก็จัดส่งทุเรียนฟรีให้4ท่าน4รางวัลนะครับที่นาได้คอมเมนต์ภายในคลิปนะครับเกี่ยวกับหัวข้อแจกทุเรียนฟรี4รางวัลนะครับวันนี้นะครับก็ได้ นำทุเรียนมาแพ็คที่สถานจัดส่งก็คือเคอรี่ครับผมก็ ท่านที่ได้นะครับก็จะมีอยู่4ท่านครับผมก็คือที่ใช้ ID นะครับหรือว่าชื่อใน YouTube ครับผมก็คือ IZ6GG4NR8V นะครับสำหรับท่านนี้ก็คือจะตอบคำถามคอมเมนต์ตรงๆเลยครับผมว่าอยากกินทุเรียนฟรีจริงๆท่านนี้นะครับจะคอมเมนต์มาหลังสุดแต่ว่าเป็นคนที่ตรงๆผมก็เลยตัดสินใจให้1ท่านนะครับแล้วก็ท่านที่2นะครับรู้สึกว่าจะอยู่นครนะครับก็คือคุณ SWES นะครับ TBROWN 5067ครับผม ท่านที่3นะครับก็รู้สึกว่าจะเป็นฝรั่งนะครับอยู่เนเธอร์แลนด์อะไรสักอย่างนี้แหละครับก็คือจะใช้ ชื่อว่านะครับ SPEEKK209 ครับผมสำหรับท่านนี้นะครับได้ส่ง Super Thanks มาให้ผม2ครั้งแล้วนะครับก็ขอบคุณมากครับผมที่ได้สนับสนุนช่องนะครับให้มีรายได้เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาครับผมส่วนท่านที่4นะครับก็จะเป็น ขึ้นต้นด้วย0หรือ O นี่แหละครับยังรู้สึกว่าติดต่อไป 2-3 รอบนะครับยังไม่ส่งชื่อที่อยู่มานะครับกรุณาติดต่อกลับด่วนก็คือใช้ ID ว่า OPK นะครับ GK 1357ครับผมก็เนื่องจากว่าทุเรียนปีนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่า เจอประสบการณ์ก็คืออากาศค่อนข้างจะร้อนสูงนะครับทำให้ทุเรียนฉีกทฤษฎีโดยสิ้นเชิงก็คือจะสุกได้เร็วกว่ากำหนดนะครับจากปกติ120 วันตั้งแต่ดอกบานนะครับสำหรับปีนี้นะครับแค่100 วันก็ร่วงแล้วครับผมนี่นะครับต้นทุเรียนหรือว่าลูกทุเรียนที่จัดส่งนะครับ4ท่าน4รางวัลครับผม เป็นทุเรียนแก่จัดอายุ115 วันนะครับที่ผมตัดครับผมนับตั้งแต่ดอกบาน ก็โอเคครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันปีหน้านะครับเดี๋ยวจะแจกรางวัลเพิ่มขึ้นอีกนะครับจาก4อาจจะเป็น6อาจจะเป็น10นะครับแล้วแต่ปริมาณของทุเรียนในสวนนะครับว่าได้ประมาณเท่าไหร่สำหรับปีนี้นะครับโดยส่วนตัวก็ทำยากนะครับได้ประมาณ3ตันครับผมปีหน้าอาจจะถึง10ตันอาจจะแจกเป็น10ลูกนะครับครับผมก็โอเคครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากในการรับชมครับผมเจอกันคลิปหน้าตอนหน้าครับครับผมสวัสดีครับ